สวัสดีแฟนเพจแฟนช่องและลูกค้าทุกท่านทุกช่องทาง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รถบรรทุกดีๆแหล่งรวมรถบรรทุกและเครื่องจักรกลหนัก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับทุกแพลตฟอร์มเลยจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราพามาชมรถหกล้อตู้แห้งสิบบานขนาดกลางนะครับ HINO เอฟ ซี เก้า เจ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงนะครับ Dominator จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตู้สิบบานนะครับ ขนาดความยาว ห้าจุดห้า เมตรนะครับวัดในกว้าง สองจุดสามห้า สูง สองจุดสี่ นะครับ รถพร้อมใช้งาน สามารถแวะชมรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับมาง่ายๆเลยพิมพ์รถบรรทุกดีๆแล้วกดนำทางมาได้นะครับในแมป ร้านเปิดทุกวันนะครับมาได้ทุกวันเลย เดี๋ยวไปชมภายในตู้กันนะครับ ตู้นะครับ เมื่อกี้แจ้งสเปคไปแล้วนะครับความยาว ห้าจุดห้า เมตร กว้าง สองจุดสามห้า สูง สองจุดสี่ นะครับ ตู้สวยๆเลย แวะชมรถได้นะครับสายด่วนนะครับอยู่บนหน้าจอ ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า จดไม่ทันแคปหน้าจอได้เลยภายในสะอาดสะอาดนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ สำหรับ Line ไอ ดี นะครับอยู่บนหน้าจอมีแอดนำหน้าเพิ่มเพื่อนเข้ามาขอรูปขอวิดีโอเพิ่มเติมได้ หรือมองหารถบรรทุกแบบอื่นนะครับสอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารและเลขไมล์กันนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ เดิมๆนะครับเลขไมล์นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า พร้อมใช้งานเลยนะครับค่าตัว เจ็ดแสนแปดหมื่น เท่านั้นนะครับเงินสด จัดไฟแนนซ์แวะเข้ามาพูดคุยได้นะครับเก็บงานนะครับ แปดแสนห้าหมื่น สนใจทักถามได้เลยนะครับสายด่วน ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง สาม ห้า จดไม่ทันแคปหน้าจอนะครับรถเยอะแยะมากมายนะครับมองหารถบรรทุกแบบไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับหรือจะมาชมรถที่ร้านก็มาได้ทุกวันนะครับพิกัดตามแมปนะครับ